อุซุยเสาหลักเสียงที่หน้าตาหล่อเหลามีเมียกี่คนวันนี้พี่เพชรเล่าให้ฟังครับก่อนไปฟังเรากันเพื่อนกดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับอุซุยเท็นเง็นเสาหลักเสียงที่หน้าตาหล่อเหลาร่างกายกำยำแถมยังฉูดฉาดใส่อัญมณีเป็นเพชรเม็ดโตที่ศีรษะที่เห็นแล้วสาวๆก็หลงไหลคล้อยตามไปตามๆกันอุซุยมีภรรยาด้วยกันสามคนนั่นก็คือทันจิโร่เซนอิสึและก็อิโนสุเกะอันนี้พี่เพชรหยอกๆนะไม่จริงไม่จริงเอากลับเข้าเรื่องภรรยาคนแรกก็คือมาคิโอมีนิสัยสุดหัวร้อนชอบโวยวายและพูดจาเสียงดังตลอดเวลาคนที่สองซึมะมีนิสัยขี้กลัว ปั้มปั้มเป๋อเป๋อเดอเดอดาดาทำอะไรใจไม่ค่อยอยู่กับตัวและภรรยาคนที่สามฮินาซึรุเป็นคนพูดจามีเหตุมีผลมีตรรกะความคิดความอ่านที่ดีแล้วก็ยังทำอาหารเก่งอีกด้วยซึ่งสามคนเนี่ยก็เป็นนินจาเหมือนครอบครัวของอุซุอีต่างหากเรียกได้ว่าถ้ามีลูกออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นนินจาแล้วแหละคลิปต่อไปอยากให้พี่เพชรเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ